พาณิชย์จัดงานธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจกรุงเทพเขตตลิ่งชัน กรมการค้าภายในจัดงานธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจกรุงเทพซึ่งมีผู้ผลิตผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการรายกลางและรายย่อยนำสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า 300 รายการ ลดสูงสุด 60% มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนภายในงาน ทั้งนี้นายพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้นายจิรวัฒน์ อรัญญกานนท์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการสนับสนุนรัฐบาลด้วยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการดูแลประชาชนในทุกมิติ ทั้งการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสและมุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศจึงได้จัดงานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 4-6 มีนาคม 2568 ณ สนามฟุตบอลโรงเรียน มหันพาราม เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร
โครงการนี้ก็เป็นโครงการชูใจวัยเก๋านะครับที่ทางกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์เราก็ตั้งใจที่จะนำสินค้าราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากโรงงานสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าอะไรที่มันมีความจำเป็นต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มาช่วยในการลดรายจ่ายนะครับเพื่อพี่น้องจะได้มีส่วนหนึ่งเงินที่เหลือเนี่ยนะจะได้ไปใช้จ่ายอย่างอื่น ในครัวเรือนที่จำเป็นนะครับจริงๆโครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจาก กิจกรรมที่ รัฐบาลได้ออกมานั่นก็คือเงินหมื่นนะครับให้กับผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยรัฐบาลก็ยังมี จำนวนคนที่ตกค้างนะครับนอกจาก4ล้านคนเนี่ยก็ยังมีตกค้างอีกประมาณ 200,000 คนนะครับซึ่งก็จะมีการจ่ายเงินเนี่ย ซึ่งอนุมัติไปวันที่28กุมภาพันธ์เนี่ยแล้วก็จะมีกรอบอนุมัติเพื่อให้ครบเนี่ยประมาณน่าจะกรอบเมษาซึ่งทางกิจกรรมของกรมค้าภายในเนี่ย โดยชูใจวัยเก๋าเนี่ยเราก็มีกรอบเวลาซึ่งสอดคล้องกับทางรัฐบาลนะครับก็คือช่วงเมษาพอดีดังนั้นเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุเราก็ตั้งใจว่า ไม่ว่าจะ ผู้สูงอายุไม่ผู้สูงอายุนะท่านก็มาจับจ่ายใช้สอยได้เพราะผมถือว่าสินค้าที่ทางเรานำมาเนี่ยเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นกับพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันน้ำตาลนะครับแล้วก็ สินค้าที่ใช้ภายในครัวเรือนต่างๆนะครับก็คาดหวังว่าสร้างความสุขให้กับ พี่น้องชุมชนแถวนี้นะครับคือนำเรียนว่าแต่ละที่ที่ทางเราไปเนี่ยเราก็ต้องดูกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ไหนที่จะไปที่ไหนที่มีความหนาแน่นของจำนวนประชากรความหนาแน่นของชุมชนเนี่ยนั่นก็จะเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ที่เราไปจัดช่วงแรกเนี่ยก็จะมีพวกการเคหะใช่ไหมฮะการเคหะนี่ก็คนแน่นอยู่แล้วนะฮะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยในตลิ่งชันเนี่ย บริเวณนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความหนาแน่นเหมือนกันนั้นผมเชื่อว่า ก็จะบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการและกิจกรรมที่ทางกรมค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์ได้ทำขึ้นนะครับ ก็คือมีพ่อค้ามีพี่น้องประชาชนมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็จะได้ช่วยลดรายจ่ายนะครับเขาก็จะได้ไปเพิ่มรายได้ไปขยายโอกาสเรื่องอื่นๆของเขานะครับ ก็ผมว่า อาจจะไม่ได้มากนะ แต่ผมว่าดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะเรามาตรงนี้ก็ช่วยลดเขาผมว่าก็สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณนี้นะครับ ก็มีเยอะนะครับสินค้าไฮไลท์ข้าว น้ำมันน้ำตาลนะครับไข่ สินค้าอื่นๆก็พวกแฟบนะพวก สินค้าจำเป็นต่อผู้สูงอายุมาม่าไวๆอะไรเงี้ยผมว่าก็มีหลายประเภทนะครับ รวมถึงอาหารการกินต่างๆที่มาซื้อได้นะครับ เราก็เปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เป็นจำนวน 3 วัน ก็คิดว่าจะมีอีกหลายพื้นที่นะครับ ทั้งนี้เนี่ย ผมที่ขาดไม่ได้เลยผมต้องขอบคุณก่อนนะ <laughs> ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมหังนะท่านให้ความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่ท่านผู้อำนวยการเขต สำนักงานเขตตลิ่งชันนะท่านให้ความอำนวยความสะดวกดีมากนะครับ จริงๆจะไปใช้พื้นที่ตรงหน้าสำนักงานเขตเสียดายนะพื้นที่เล็กไปนะท่านผอ <laughs> ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ดีมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะฮะเรานี้เรามีหลายคนนะมีทางสขมีประธานสภาเขตนะท่านอเนกตุ้มน้อยมีทีมงานท่านมาแล้วก็หลายคนนะครับ ก็มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนบริเวณนี้มาจับจ่ายใช้สอยก็คิดว่ามากันเยอะแน่นอนครับ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับบริเวณใกล้เคียงหรือบริเวณที่อยู่ไม่ไกลนี้นะครับ หรือถ้าท่านอยู่ไกลแต่มีความสนใจอยากจะมาซื้อสินค้าราคาถูกจากกรมค้าภายใน ทางเราก็ยินดีนะครับ เราเปิดตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เวลา 9 โมงถึง 2 ทุ่ม ก็หวังว่า ทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมค้าภายในจะได้ดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ช่วยลดภาระช่วยแบ่งเบาภาระในค่าใช้จ่ายที่พี่น้องประชาชนมีอยู่ แล้วก็หวังเป็นยิ่งว่ากิจกรรมนี้จะสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับ